หน่วย วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ
สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ครูยุ้ยเนี่ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วย วันชาติและวันพ่อแห่งชาติกันค่ะ ในวันนี้นะคะเด็กๆเนี่ยจะเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาของวันชาติ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร และวันชาติเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าวันชาติไทยของเราเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่และมีประวัติอย่างไร เดี๋ยวคุยนะคะ จะไปเล่าให้เด็กๆฟังกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม ไปกันเลยค่ะ
ความเป็นมานะคะ ตั้งแต่โบราณ สยามประเทศปกครองโดยพ่อขุนและพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด จนมีความผูกพันระหว่างประชาชนและพระมหากษัตริย์เป็นอย่างดี ดังนั้นวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์จึงเป็นวันสำคัญของไทย ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย คณะรัฐมนตรีได้ลงมติให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่คณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จเป็นวันชาตินั่นเองค่ะ บทเพลงที่เด็กๆได้ยินในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเพลงวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คำร้องและทำนองโดยมนตรีตาโมท ประพันธ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ต่อมานะคะ วันชาติเนี่ยก็ได้เปลี่ยนค่ะ วันชาติเกิดจากประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม มีข้อบังคับสำคัญคือ ให้ถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันเฉลิมฉลองของไทยด้วย ตามที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังคงความเศร้าสลดอย่างยิ่งใหญ่สู่พสกนิกรชาวไทย และด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานต่อประเทศชาติและประชาชนเสมอมา ปวงชนชาวไทยทั้งปวงจึงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และตระหนักถึงความสำคัญของวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดว่าวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญของชาติไทยดังนี้ หนึ่ง เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร สอง เป็นวันชาติ และ สาม เป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วันชาติก็คือวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ นอกจากจะเป็นวันชาติแล้วนะ ก็ยังเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยค่ะเด็กๆ ซึ่งเรื่องของวันพ่อแห่งชาติเราจะเรียนกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าวันชาติเนี่ยมีประวัติแล้วก็ความเป็นมาอย่างไรเนาะแล้วเด็กๆคะคำถามท้ายคลิปวันนี้ค่ะกระซิบบอกว่าไม่ยากเลยค่ะครูยุ้ยถามว่าวันชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรคะเด็กๆถ้ารู้คำตอบแล้วนะคะอัดคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะคุณครูเนี่ยรอสะสมคะแนนเพื่อมีรางวัลพิเศษให้กับเด็กๆเช่นเคยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ